ครับแล้วก็มาต่อกันเลยในข้อที่4นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ เขียนความสัมพันธ์ของเขาไว้ก่อนนะครับก็คือ c ยกกำลังสองนะครับเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสอง นะครับทีนี้เรามาดูนะครับมุมฉากอยู่ตรงไหน ตรงที่ครูวงกลมนะครับคือมุมฉาก เราก็ดูนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ x นะครับข้อนี้นะครับเราจะหา ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนะครับก็คือ x ยกกำลังสองนะครับ ทีนี้มาดูด้านประกอบมุมฉากนะครับมีค่าเป็น 0.3 แล้วก็ 0.4 นะครับก็จะเป็น 0.3 ยกกำลังสอง บวก 0.4 ยกกำลังสอง นะครับทีนี้ข้อนี้เนี่ยความยาวของด้านประกอบมุมฉากเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นจุดทศนิยมนะครับระวังดีๆนะ เรามาดู 0.3 ยกกำลังสองนะครับก็คือ 0.3 คูณกับ 0.3 นะครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกานิดนึงเนาะเดี๋ยวครูเขียนไว้ตรงนี้นะครับ 0.3 คูณ 0.3 นะครับ มันเป็นทศนิยมนะครับการคูณทศนิยมเนี่ยก็คือทศนิยม1ตำแหน่งคูณกับทศนิยม1ตำแหน่งนะครับผลคูณที่ได้ออกมาเนี่ยจะต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเพราะว่าเขาจะนับ ทศนิยมตำแหน่งของทศนิยมเนี่ยรวมกันนะครับจึง 0.3 คูณกับ 0.3 นะครับจึงมีค่าเท่ากับ 0.09 นะครับ ทีนี้ไปดู 0.4 คูณกับ 0.4 นะครับก็คือ 0.4 ยกกำลังสองนั่นเอง นะครับ ก็เป็นทศนิยมเหมือน2ตำแหน่งเหมือนกันนะครับก็คือ 0.16 นะครับ ได้แล้วนะครับทีนี้เรามาต่อนะครับ 0.3 ยกกำลังสองเราคิดแล้วเมื่อกี้ได้ 0.09 นะครับบวกด้วย 0.4 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 0.16 นะครับ ฝั่งทางซ้ายมือยังคงเป็น x ยกกำลังสองเหมือนเดิม ทีนี้ 0.09 บวก 0.16 นะครับเวลาบวกจุดทศนิยมเนี่ยเขาจะต้องตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะครับนักเรียนต้องระวังดีๆนะครับ 0.09 บวกกับ 0.16 จะมีค่าเท่ากับ 0.25 นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ x ยกกำลังสอง นะครับทีนี้เราต้องการหา x ตัวเดียวนะครับ เราต้องหา x ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้เครื่องหมายรากที่ 2 หรือ square root เข้ามาช่วยเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับ รากที่ 2 ของ 0.25 นะครับ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะครับ ในเครื่องหมายรากที่ 2 หรือ square root เนี่ยเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ มันจะต้องเกิดจากทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกัน 2 ตัว แล้วก็ต้องเหมือนกันด้วย อะไรคูณกันได้ 0.25 ที่เหมือนกัน แล้วก็ต้องเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ x จะมีค่าเท่ากับ นะครับ 0.5 คูณ 0.5 นะครับ รากที่ 2 นะครับ เหมือนกัน 2 ตัวหยิบมาตอบตัวเดียว ดังนั้นข้อนี้ x จึงมีค่าเท่ากับ 0.5 นะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ทบทวนนะครับ ฝากทบทวนเรื่อง การคูณทศนิยม แล้วก็การบวกทศนิยมนะครับ สำคัญมากนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับต่อไปไปดูในข้อที่ 5 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เขียนความสัมพันธ์ของเขาไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง นะครับ ทีนี้เราไปดู หามุมฉากของสามเหลี่ยมรูปนี้ นี่มุมฉากนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ข้อนี้หาด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ซึ่งด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ทีนี้เราไปดูด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านนะครับ ข้อนี้ด้านประกอบมุมฉากตรงนี้มีค่าเป็น 1 ตรงนี้ก็มีค่าเป็น 1ข้อนี้ง่ายนะครับ ก็จะกลายเป็น 1 ยกกำลังสองบวกด้วย 1 ยกกำลังสองนะครับ 1 ยกกำลังสองเนี่ยไม่ใช่1คูณ2นะครับ ระวังดีๆ มันคือ1คูณ1นะครับ1คูณกับ1 1 ยกกำลังสอง 1คูณ1มีค่าเป็น1นะครับ ตรงนี้1คูณกับ1ก็มีค่าเป็น1นะครับ ฝั่งทางซ้ายเราก็เหลือ x ยกกำลังสองเหมือนเดิมนะครับx ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ 2นะครับ ทีนี้เราต้องการหา x ตัวเดียวนะครับ x มีค่าเท่ากับ รากที่2ของ2นะครับ ซึ่ง ให้สังเกตตรงนี้นะครับ รากที่2ของ2เนี่ย มันไม่มี จำนวนที่เหมือนกัน ที่มาคูณกันแล้วได้2นะครับ ซึ่งมันไม่มี นะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย x จะมีค่าเท่ากับรากที่2ของ2นะครับ หรือ square root 2 ในกรณีที่เราไม่สามารถถอดรากได้นะครับ เราก็ตอบติดรากไว้เลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราหาผลลัพธ์มาแล้วนะครับจำนวนที่อยู่ใน square root หรือรากที่2นะครับ มันไม่สามารถถอดค่าได้ ก็คือว่า มันไม่มีจำนวนที่คูณกันแล้วได้2นะครับ ที่เหมือนกันนะครับ2ตัว เราก็ตอบแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ x มีค่าเท่ากับ รากที่2ของ2หรือ square root 2 นี่คือ คำตอบของข้อนี้นะครับ